และคันนี้ก็คือสวยมากทุกคนนะคะ เป็น Mazda สอง Spirit นะคะ รถปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาท ได้สเกิร์ตรอบคัน ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีปีปีปีใหม่ <laughs> คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน เซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก สาม ตำแหน่งแบบนี้เลยนะจ๊ะ สำหรับเบาะที่นั่งคนขับนะคะ ก็เป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้มาให้เลยนะคะ อันนี้เป็นแสงสะท้อนนะทุกคนนะคะ สำหรับพวงมาลัยของเขาค่ะ ได้พวงมาลัย multifunction ตรงกลางได้จอ Mazda ตรงรุ่นนะคะ เป็นจอศูนย์ Mazda ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะ จอ touchscreen นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมด ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ พี เอส Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆนะคะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างวันนี้ขอพาดูรถนะคะ เป็นรถ สี่ ประตู ขายดีอีกรุ่นหนึ่ง และคันนี้ก็คือสวยมากทุกคนนะคะ เป็น Mazda สอง Spirit นะคะ รถปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาท สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น ขึ้นไป คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ เป็น Mazda สอง เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี รถ สี่ ประตูขายดีที่สุดเลยนะคะ คันนี้ก็ได้สเกิร์ตรอบคัน ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ ด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกอีกด้วย ได้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีปีปีปีใหม่ <laughs> ปรีนะคะ นี่นะคะ เป็นยางใหม่นะคะ แม็กใหม่ๆหล่อๆใส่ไว้ให้แล้วนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ในตัวแบบนี้เลย มือจับโครเมียมแบบนี้ด้วยนะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลย สำหรับใครนะคะที่ตามหารถแบบอารมณ์ประมาณ สี่ ประตูนะคะ ได้รถโฉบเฉี่ยวปราดเปรียวมากๆ คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน เซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก สาม ตำแหน่งแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ แตะปุ่มยางนะคะ เปิดท้ายดูห้องสัมภาระได้เลย นี่ให้ดูว่าเป็นรถที่ได้ห้องสัมภาระเยอะมากกว้างมากทุกคนนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ไร้กลิ่นอับไร้ความอับชื้นนะคะ ได้ความเดิมนะคะ น็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ จากโรงงานมีโค้ด Mazda ตรงรุ่นแบบนี้มาให้ด้วย นี่นะคะ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้อุ่นใจไหมคะ อุ่นใจกดไลค์ให้พลอยหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ มาจ้ะ มาดูกันที่ที่นั่งผู้โดยสารบ้างนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารของเขานะคะ ให้ดูว่าภายในได้เบาะทรงสปอร์ตนะคะ มาให้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ด-ดีไซน์แบบทรงสปอร์ตสวยมาก สำหรับเบาะที่นั่งคนขับนะคะ ก็เป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้มาให้เลยนะคะ อันนี้เป็นแสงสะท้อนนะทุกคนนะคะ สำหรับพวงมาลัยของเขาค่ะ ได้พวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้าย นี่เลยนะคะ เพื่อนๆทำอะไรได้บ้างนะคะสำหรับพวงมาลัย multifunction ปรับเสียงขึ้นเสียงลงปรับ info ปิดเสียงได้นะคะ มีเสียงรบกวนปุ๊บนะคะ เราต้องการคุยนะคะแบบเนาะอยากต้องการปิดเสียงนะคะ ก็สามารถปิดได้ตรงนี้เลย ปรับโหมดต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ ตรงกลางได้จอ Mazda ตรงรุ่นนะคะ เป็นจอศูนย์ Mazda ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะ จอทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดนะคะ เกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนี่นะคะ แล้วก็จะเป็นช่อง power outlet นะคะ ที่วางแก้ว เก๊ใส่ของกระจุกกระจิกได้หมดเลยเบรกมืออยู่ตรงนี้นะ เก๊ใส่ของก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มีช่องแอร์กลมๆมาให้ถึง สี่ ตำแหน่งเลยนะคะ ใครอยากได้รถแบบเกียร์ออโต้ผ่อนเบาๆ มีไหมคะ นี่คันนี้นะเลี่ยมสุดๆเลยนะคะ อีกหนึ่งคันที่เราจัดมาให้ Mazda สอง Spirit เครื่อง พันห้าร้อย ซีซี รถปี สองพันสิบสี่ ค่ะ คันนี้ก็เป็นรถสีขาวภายในก็จะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag เพื่อความอุ่นใจมาให้ด้วยในการขับขี่นะคะ และคันนี้ค่ะจบสดได้ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะ ประหยัดกันสุดๆเลยนะสำหรับใครที่ตามหารถนะคะ แบบ สี่ ประตูนะคะ เครื่อง พันห้าร้อย ดีไซน์ปราดเปรียว ขนของได้เยอะๆ เดินทางไกลได้สบาย ใกล้ๆก็ได้ ลงแม็กยางใหม่ไว้ให้แล้วมีไหมคะ Mazda สอง Spirit คันนี้พร้อมล้อหมุนแล้วนะทุกคนนะคะ ถ้าอยากได้คันนี้ทำยังไงนะคะ โทรหา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ต้องเตรียมเอกสารยังไงบ้าง ให้ทักแชทแอดมินมา เดี๋ยวแอดมินจะช่วยตอบให้ทุกคำถามเลยนะคะ ปรึกษาก่อนก็ได้นะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบทุกอย่างนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วยนะจ๊ะ ทุกอย่างคือเราจบได้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Mazda สอง Spirit นะคะ เครื่อง พันห้าร้อย ซีซี ปี สิบสี่ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ